สวัสดีครับพบกับช่องตอง8นะครับ วันนี้ก็ยัง อยู่กับภารกิจการปลูกมันครับนะครับใกล้จะ ได้กินข้าวเที่ยงแล้วครับ5 โมงกว่าแล้ว วันนี้มาปลูก2ล็อกนะครับ2ล็อกก็28ไร่นะ อันนี้ล็อกแรก กำลังจะเสร็จนะครับ พอดีให้คนงานพักในร่มป่ายางนะครับในร่มป่ายาง ใน ร่มยางนะครับ ก็วันนี้มีคอนเทนต์จะมานำเสนอนะครับนำเสนอการ ก็ยังอยู่ที่การตัดต้นมันปลูก เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า มันจะมีอยู่คอนเทนต์หนึ่งนะครับที่ผมอยากจะมาถ่ายทอดให้ เกษตรกรมือใหม่ที่อยากปลูกมันนะครับ รู้นะครับรู้ว่า มันมี หลายแนวคิดมันมีหลายแนวปฏิบัตินะครับวันนี้จะมา บอกเรื่องการตัดตีนนะครับการตัดตีนต้นมัน เพื่อที่จะปลูกนะครับจะปลูกนะครับต้นมันที่ตัดไว้นานนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ต้นมันที่ตัดไว้นานนะเดี๋ยวผมให้ดู ต้นมันที่ตัดไว้นานนะครับจะตีนของมันนะครับในกรณีที่เรา ไม่ได้เอาดินถมโคนต้นมันไว้นะ ไม่ได้เอาดินตีนถมตีนมันไว้นะมันก็จะ ลักษณะของการก็แบบนี้ครับคือแห้งนะครับ มันก็จะแห้งนะครับเห็นไหมครับ มันจะแห้งนะครับมันจะแห้งตายกกตายกกนะครับเห็นไหมครับมันแห้งตายกกนะเห็นไหม มันจะค่อยๆแห้งตายกกก็คือลักษณะนี้คือการเราไม่ได้เอา ตอนเราตัดมาไว้เตรียมปลูกเราไม่ได้มา ไถเอาดินถมโคนนะครับหมายถึงว่าเอาดินถมโคนช่วงนี้นะ ถมโคนช่วงนี้ไปเลยแต่ครั้นี้เราไม่ได้ไถคือเรามา ตั้งไว้เฉยๆนะครับเมื่อตั้งไว้ใช้ระยะเวลานานอันนี้ ตัดประมาณเดือนที่แล้วนะครับกว่าจะ ได้ปลูกนะครับอันนี้ก็ปลูกเสี่ยงฟ้าเสี่ยงฝนนะครับเพราะว่าฝนยังไม่มาเลยนะ ว่าจะมาอีกประมาณ 3-4 วันก็เดี๋ยวรอดูนะครับ นี่นะครับก็เลยอยากจะมาบอกนะครับว่าเมื่อตัดต้นมันไว้นานมันจะเป็นลักษณะนี้ครับหนึ่งงอกรากนะ มันงอกรากแล้ว อันไหนที่มันไม่ถึงดินนะครับนะ ต้นไหนที่เรา ที่คนมัดนะคนที่คนตัดลำมันหรือว่าที่คนตัดพันมันไว้ให้เราที่เขามัดแล้ว ตีนมันไม่เสมอกันนะครับอันนี้เขาเรียกตีนมันนะ พอตีนมันไม่เสมอกันนะครับไอตัวที่ตีนเสมอกันหรือว่าไอตัวที่โดนดินที่เราจุ่มดินไว้นะตั้งไว้นะ มันก็จะงอกรากนะครับ มันก็จะรากของมันก็จะงอกนะ รากของมันก็จะงอกนะครับอันนี้คือถึงดินนะครับส่วนอันที่ไม่ถึงดินจะเป็นแบบนี้นะครับนี่ต้นที่ไม่ถึงดินเห็นไหมครับ มันจะแห้งนะครับต้นที่ไม่ถึงดินเห็นไหมครับมันจะแห้งเห็นไหมครับมันจะไม่งอก ก็คือเมื่อไม่มีดินมันก็ไม่สามารถที่จะแทงรากออกไปหาอาหารได้นะ อันนี้พูดถึงว่าเมื่อเราตั้งต้นมันไว้นะครับตั้งต้นมันไว้แบบนี้ครับ นะครับตั้งต้นมันไว้เอาไว้ปลูกนะครับเอาไว้ทำพันธุ์แต่ว่าเราไม่ได้เอาดินมาถมให้มันให้ไม่ได้เอารถไถมาหรือว่าเอาจอบมาถมให้มัน ถมให้มันท่วมนะครับให้มันท่วมตีนทุกตีนนะครับ ต้นมันมันก็จะเป็นลักษณะนี้ครับเห็นไหมครับ ต้นมันมันก็จะแห้งครับเห็นไหม ต้นมันมันแห้งอันไหนถูกดินมันก็จะงอก มัดนี้นะครับมัดนี้ไม่ถูก มัดนี้มีถูกดินอยู่ 2-3 ต้นนะครับมัดนี้ก็แทงรากได้นะ อันนี้คือไม่ถูกดินนะครับเห็นไหมครับก็จะแห้ง คราวนี้ ก็คือจะมาแนะนำวิธีการตัดนะครับเดี๋ยวผมจะไปพาไปดู เมื่อมันลักษณะนี้นะครับเมื่อมันเป็นลักษณะนี้ตีนมันแห้งนะครับ ตีนมันแห้งบางทีมงานหรือว่าบางผู้รับเหมานะเขาก็จะ ไม่เล็มเขาเรียกเล็มกกนะเล็มกกหรือว่าเล็ม ตีนมันนี่แหละให้สูงนะบางคนเขาไม่เล็มให้สูงนะ เพราะว่าการเล็มให้สูงก็คือตัดตั้งแต่นี้ครับนะ หนึ่งจะเสียเวลานะครับเสียน้ำเปลืองน้ำมันนะครับเปลืองน้ำมันเพราะว่าเราต้องเบิ้ล ก็คือให้มันเต็มแรงนะเต็มแรงเครื่องแหละเพื่อที่จะให้มันขาดก็เหมือนเราตัดเป็นท่อนๆแบบนี้ครับเห็นไหม การที่จะตัดให้ขาดเป็นท่อนๆอย่างนี้ ก็ต้องเบิ้ลให้มันแรง ให้มันแรงให้มัน ครบรอบของมันนะมันก็จะเปลืองน้ำมันแต่บางทีมงานหรือว่าบางคนที่เขา รับปลูกนะครับ เขาจะประหยัดน้ำมันประหยัดเวลา เขาก็จะเล็มแค่เนี่ยครับนะเขาก็จะตัดนิดเดียวเขี่ยเขี่ยกิ๊กกิ๊กนิดเดียวนะครับเขี่ยนิดเดียวคือไม่ตัดทิ้งทั้งหมดนะครับคือต้นที่มันตายนะ เนี่ยครับต้นที่มันแห้ง กกที่มันแห้งเนี่ยมันก็จะยังเหลือนะครับมันก็จะยังคงเหลือนะครับ ก็คือ ด้วยความ อย่างที่บอกเนาะเขาก็คนรับเหมาเขาก็เอาไว้เขาว่าเขาก็ต้องประหยัดน้ำมันของเขานะครับนะ แต่ถ้าเรา ท่องไว้เสมอว่า คนที่เขาเจ้าของไร่เขาก็อยากได้ดีเราก็อยากได้เร็ว ฉะนั้นเราก็ต้องเอาใจนะครับคนละครึ่งทางนะครับก็คืออยากจะให้สังเกตนะครับว่าทีมงานไหน หรือว่าคนที่รับจ้างหรือว่า คุณเจ้าของไร่อยากจะปลูกเองอยากจะตัดเอง พยายามตัดถ้าหากว่าต้นมันที่ตั้งไว้นานแล้วมันไม่มันแห้งนะครับมันแห้ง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 กกนะ มันตีนมันแห้งแบบนี้นะก็คืออยากจะให้ตัดตีนสูงขึ้นมานะครับ สรุปก็คือให้ตัดตีนสูงขึ้นมานะครับ แห้งถึงไหนตัดตีนสูงแค่นั้นครับอย่าไปเสียดายนะครับอย่าไปเสียดายน้ำมันแล้วก็อย่าไปเสียดายต้นมันนะครับเพราะว่า เมื่อมัน ตัดเมื่อเราตัดไม่มีรากนะไม่ขอโทษครับขอโทษเมื่อเราตัดแล้วเนี่ยครับเห็นไหมเมื่อเราตัดแล้วไม่เป็นลักษณะนี้ก็คือ ไม่มียางของมันออกมาช่วยยึดนะครับ เวลาเราปลูกไปนะเวลาเราปลูกไปนะครับ เวลาเราปลูกไป แบบนี้ครับเห็นไหมครับอันนี้เห็นไหมถ้าเราสมมติเราตัดเหลือแค่นี้เราเล็มๆเหลือเนี่ยถ้าเราไปปลูกไปโอกาสของการจับติดนะครับเกาะติดจับติดพื้นดินครับก็คือ ตัวยางของมันนะครับตัวยางของมันที่เราตัดนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญของ เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็น สิ่งพิเศษของ ต้นมันสำปะหลังนะครับก็คือการใช้ยางของมันเองนะครับยึดติดกับ เนี่ยครับยึดติดกับดินที่เราเสียบครับ ก็ อย่างที่บอกแหละครับก็คือต้องตัดให้เห็นนี่ครับตัดให้เป็นแบบนี้นะครับตัดให้เห็นยางนะครับไม่ใช่ว่าไปให้เล็มนิดเดียวนิดเดียวนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ดูนะ เดี๋ยวผมจะตัดให้ดู ก็คือถ้าเราทำแบบ คือถ้าเราทำลักษณะนี้นะครับลักษณะที่ผมบอกนะมันก็จะมีโอกาสยึดติดนะครับยึดติดกับ พื้นดินนะ มันก็จะมีโอกาสจะยึดติดกับพื้นดินของเรานะครับพื้นดินของเราได้ ค่อนข้างดีนะครับได้ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตการตัดให้ดูนะครับว่า ตัด เล็มกับตัดให้หมดเป็นลักษณะนะครับก็คือบางคนตัดนิดเดียวนะครับกลัวเปลืองน้ำมันนะครับผมจะตัดให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อกี้นะผมตัดเล็มกลัวเปลืองน้ำมันนะเห็นไหม ก็จะได้แค่นี้ครับ อันไหนที่ตีนมันเสมอกันเราก็จะได้ดีเห็นไหมครับ เราก็จะมียางออกเห็นไหมครับ อันไหนที่ตีนมันไม่เสมอกัน ก็จะไม่ถูกตัดเห็นไหมครับ ไม่ถูกตัดนะครับไม่ถูกตัด แล้วไม่ใช่ว่าคนปลูกเขาจะไม่เอาไปเสียบนะครับเพราะว่าตัดเป็นท่อนแล้วนะครับเห็นไหมครับมาตรฐานของมันก็คือ1คืบกับอีก1โป้งมือเห็นไหมครับ เขาไม่สนใจแล้วครับคนปลูกคนเสียบมันหรือว่าคนปลูกเขาไม่สนใจนะครับมันอยู่ที่ คนตัดนะครับมันอยู่ที่คนตัดถ้าบอกได้ก็ต้องบอกนะครับเพราะว่าผลประโยชน์ทางงานนะครับเอาเงินจ้างนะครับผม นะ คุยกันได้ครับถ้าเกิด ทีมงานไหน เอาแต่ได้นะครับทีมงานไหนเอาแต่ได้ก็ไม่ต้องไปจ้างนะครับเพราะว่าเราก็อยากได้ผลผลิตของเราเพราะเราเอาตังค์จ้างเนาะเราไม่รู้ว่าเกษตรกรหรือว่าเจ้าของไร่เขาไปกู้หนี้ยืมสินใครมานะครับนะ ก็ต้องบอกกันเอานะครับถ้าทีมงานไหน สับเพร่า หรือว่ามักง่ายแบบนี้ครับแบบถ้าตัดแบบนี้นะที่ผมตัดให้ดูนะนี่คือการเล็มนะ กลัวเปลืองน้ำมันเห็นไหมครับเล็มใช้น้ำมันแค่นิดเดียวนะครับแต่ถ้าตัดให้ขาดเห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมเบิ้ลให้ดูนะลองกรอกลับไปดูนะผมเบิ้ลกว่าจะขาดใช้น้ำมันเยอะนะครับนะกว่าจะขาดแบบนี้นะครับ กว่าจะขาดเป็นท่อนแบบนี้นะครับเห็นไหมกว่ามันจะขาดเสมอแบบนี้ใช้น้ำมันเยอะนะครับแต่ถ้าเล็มเห็นไหมครับ กรอกลับไปดูนะครับเล็มนี่ใช้ไม่ถึง3วินะครับ3วินาทีครับแป๊บๆนะครับได้หมด ก็อย่างที่บอกนะครับก็มันเป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งนะครับที่อยากจะให้ ลองนะครับ ลองดูลองปฏิบัติดูนะครับ ลองปฏิบัติดูเพราะว่า ก็ถ้าไม่เชื่อก็ลองเอาอันที่เล็มนี่อันที่ไม่ได้เล็มกับอันที่เล็มไปเสียบไว้นะครับ มันเกิดนะครับ มันเกิดยอมรับว่าแม้แต่มันสำปะหลังเนี่ยเรานอนไว้สมัยก่อนเมื่อ 20 กว่าปีที่ผ่านมาแล้วเขาก็นอนปลูกมันอ้อยนะมันก็งอก แต่ว่าทุกวันนี้อย่างที่บอกครับ โลกมันร้อน เมื่อเราปลูกมันนอนมันจะดาด เมื่อเรานอนมันเอียงปลูกมันเอียง มันก็จะดาดต้นลำไฟมันแดดมันก็จะดาดต้นก็ทำให้ตายไม่เกิดครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เมื่อ ไม่มียางเกาะ พอไม่มียางเกาะก็จะทำให้ต้นมันในระยะเวลาที่2 วัน 3 วันที่ยางมันไม่เกาะนะครับ ลมมาพายุมาจะทำให้ล้มนะครับ เพราะว่าบางไร่บางที่นะครับ บางไร่บางสถานที่ ไถไม่ดีนะครับไถแข็งนะครับ ก็ต้องอาศัยนี่ครับตัวยางนะครับ ยางของมันสำปะหลังนี่แหละครับ ยางของมันนี่ครับ นี่คือคุณสมบัติพิเศษของมันนะครับ ยางของมันที่เห็นไหมครับขาวๆนี่แหละครับนี่แหละครับ ตัวยึดติดนะครับ ประมาณวันถึง2 วันเท่านั้นนะครับที่ยึดติดวันเดียวคืนเดียวครับ สามารถยึดติดดินได้ทำให้เมื่อถูกฝนหรือถูกลม ไม่ล้มนะครับ แต่ถ้าตัดลักษณะนี้นะที่ผมบอกเล็มๆเอาแบบนี้เห็นไหมเล็มๆเอาแบบนี้นะเห็นไหม คนปลูกเขาไม่สนใจแล้วเขาจับเสียบอยู่แล้วครับเนี่ยมันไม่มีเกาะนะครับ พอไม่เกาะ โอกาสล้ม แค่ลมบ้าหมูนะครับเคยเห็นไหมครับลมบ้าหมูหรือลมหมุนลมหูด้วนชอบที่ชอบเกิดตอนกลางวันนะครับนะ แค่นั้นก็ล้มแล้วครับนะ เพราะว่าผมก็ยังที่บอกนะครับถ่ายทอดจากประสบการณ์นะครับ ถ่ายทอดจากประสบการณ์นะครับ จากประสบการณ์ที่คลุกคลี อยู่กับการถอนมันปลูกมัน นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้กับการเล็มหรือว่าตัดตีนมันนะครับ ถ้าตีนมันแห้งเยอะก็ตัดขึ้นสูงหน่อยนะครับ ถ้าตีนมัน เพิ่งตัดมา ลงมาใหม่ๆสดๆอันนั้นเล็มได้ครับเล็มนิดเดียวได้หรือไม่ต้องเล็มนะครับแต่ถ้าแบบนี้ครับตัดไว้นานดินแห้ง ตีนมันแห้งอย่างนี้ต้องตัดให้สูงนะครับ ต้องตัดให้สูงตัดหนีเลยนะครับอย่าไปเสียดายนะครับ โอเคครับ ผิดเป็นครูเรียนรู้เอาครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียง เท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องตอง8ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกร หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินด้วยนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ